สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ อยู่กันที่เดิมเลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด เข้ามาแล้วแยกหนึ่งนะคะ อยู่กับเซลล์หนูเล็กนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะ ที่ช่องเดิม ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กจะมารีวิวนะ ตัวรถกระบะให้ลูกค้าชมกันบ้างสำหรับวันนี้เป็นรถกระบะบอกเลยว่าปีใหม่ไม่น้อยราคาถูกนะสำหรับวันนี้นะคะรีวิวเป็นในส่วนของตัวรถนิสสันนาวาร่านะคะปี สองพันสิบเก้า เกียร์ manual นะคะคันนี้เป็นตัว King Cab นะตัว King Cab Black Edition สีแดงดำแบบนี้นะคะ ราคาตั้งขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์คันนี้ หกหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ เพราะคันนี้เป็นปีค่อนข้างที่จะใหม่นะ ยอดจัดได้เต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของการรีวิวรถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว Black Edition บอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรเท่นะคะ บอกเลยโคตรหล่อโคตรเท่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหาหนูเล็กเลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้ add ไลน์ได้หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด อยากซื้อรถอยากเข้ามาดูรถโทรเข้ามาหาหนูเล็กได้เลย เซลล์หนูเล็กยินดีบริการนะคะ รองรับลูกค้าทุกสถานการณ์ทุกเวลาเลยนะ
เริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวดวงไฟกันนะคะ ไฟคู่หน้าได้ไปแล้วนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนส์ดวงกลมๆใสๆเป็นลูกแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้มีไฟ daytime นะคะ ตรงนี้ให้ด้วยนะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้อีกต่างหากนะคะ ตรงกรอบของไฟตัดหมอกเป็นสีดำตัดกับสีแดงสวยงามมากๆเลยนะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นหน้ากากสีดำแบบนี้นะคะดำเงานะ ตรงกลางเป็นโลโก้ของนิสสันนะ คันนี้เลขทะเบียนสองทพเท่าสอสลาสองห้าสี่สองนะคะ นี่โอ้โหหล่อมากนะ ซุ้มล้อนี่เป็นสีดำนะคะ ซุ้มล้อเป็นสีดำเลยนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นสีดำน็อตหกรูล้อ
แม็กขนาด สิบแปด นะคะ และตัวยางที่ได้ไปนะคะเป็นยางโตโยคันที่นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นยางเหมาะสำหรับรถออฟโรดมากๆเลยนะ ตัวสัปดาห์ยางนะคันนี้ได้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สิบเก้า บอกเลยว่ายางเนี่ยมันมาพร้อมกับตัวรถนะคะ ฟังดูอาจจะยางประมาณ สอง ปี แต่ว่าลักษณะของตัวยางยังใช้งานได้อีกเป็นปีนะนี่เพราะว่ามันเป็นยางที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ เดิมๆบอกเลยคันนี้เดิมมาเลยทั้งคันนะ และลักษณะของตัวโครงสร้างนะคะ ก็เดิมๆเช่นกันคันนี้วิ่งน้อยวิ่งแค่ หกหมื่น กว่าเท่านั้นนะคะ ตัวยกสูง แล้วดูสติกเกอร์เขานะคะ แปะมานะคะ เป็นลาย Black Edition แบบนี้นะคะ สวยงามนะ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ มีการตกแต่งไฟเลี้ยวนะคะ ตรงข้างกระจกแบบนี้ แล้วมีสติกเกอร์สีส้มนะ เพิ่มความโดดเด่นให้ดูน่าใช้ยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้ได้คิ้วกันสาดมาเรียบร้อย ติดฟิล์มให้พร้อมนะคะ มือเปิดเป็นสีดำนะ แบบนี้
ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวชมด้านหลังของเขาบ้างนะ ในส่วนของกระบะด้านหลังนะคะ ไฟท้ายด้านหลังได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี นะ ดวงยาวๆแบบนี้ไปเลยนะ คันนี้เป็นตัว E นะ ตัว E มาพร้อมกับตัวกล้องถอยมีให้พร้อมเลยนะคะ นี่ สติกเกอร์ อันนี้มาจากเจ้าของเดิมนะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวแกะออกให้เลยนะคะ ตัวอักษรนะคะ นาวาร่านะคะ แล้วก็กันชนด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ก่อนส่งมอบอีกครั้งรับรองใหม่แน่นอนนะคะ สำหรับแม็กไลเนอร์คันนี้นะคะ ลักษณะของตัวแม็กไลเนอร์นี่ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ นี่ ไม่เกี่ยวกับตัวคราบคราบเลอะนะ เพราะว่ารถจอดไว้อาจจะมีคราบบ้างนะคะ แต่ลักษณะของตัวแม็กไลเนอร์แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะ ดวงไฟนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราดูภายในคันนี้กัน
สำหรับ
ภายในนะคะ คันนี้คุมโทนสีดำไปเลยนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ตัวแผงประตูนะคะ แผงประตูเป็นสีดำแล้วก็มีการตกแต่งด้วยหนังแบบนี้เดินด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ ตกแต่งด้วยสีเมทัลลิกตรงขอบปุ่มเซ็นทรัลล็อกด้านนี้นะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้ ลักษณะโครงสร้างก็เดิมๆ รถคันนี้ค่อนข้างที่จะปีใหม่นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นี่เดี๋ยวเราเปิดให้ดูในส่วนของตัวแคปเขา อึ๊บ อ่า อ่ะ เปิดมาเลยนะคะ ลักษณะตัวแคปนะคะ โครงสร้างอย่างที่เรียนแจ้งว่าเดิมๆนะคะ หัวน็อตสีเดิมไม่มีรอยหมุน คันนี้มาแบบสีเดิมไม่ถูกสาดสีมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เคยประสบอุบัติเหตุชนหนักนะคะพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมนี่ไม่มีอย่างแน่นอน แกะไม่ออกกันเลยทีเดียวกระดูกงูจะให้ลูกค้าชม อือหือ แน่นมาก อ่ะ นี่ จุดเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ บ่งบอกความเดิมของสีเขานะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ เป็นในส่วนของตัวเบาะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ ลักษณะตัวเบาะคือใหม่นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยปริเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางเขาเนี่ยเป็นลักษณะของเบาะผ้า เบาะผ้านะคะ สีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัย multifunction ไปนะคะ มีปุ่มควบคุมเป็นในส่วนของเรื่องเสียงเปลี่ยน channel นะคะ รับสายวางสายเรียกได้ว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ฟังก์ชันเขาก็ครบพร้อมนะ ครบพร้อมอยู่เดี๋ยวขอไปดูเบาะหลังก่อนเดี๋ยวเรามาชมเครื่องเสียงกันนะ ด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัวแคปนะคะ ตัวเบาะนะก็นี่ แบบนี้เปิดขึ้นมาให้ดูเลยนะคะ ลักษณะเบาะก็ ไม่มีรอยปริแตกขาดเช่นกันนะคะ ใช้งานได้อีกยาวเลยนะคันนี้นะคะ ด้านหลังมีแอร์แยกหลังมาให้ด้วยนะอ่าว่าไปนะคะสำหรับคันนี้ราคานี่คือย่อมเยามากแต่ว่าฟังก์ชันออปชันนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของความใหม่ของคันนี้นี่คือโอ้โห จัดเต็มเลยนะ
เครื่องเสียงนะคะ นี่ก็เล่นได้เป็นในโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะคะ เล่นได้ทุกโหมดเลยนะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบ manual ปรับได้ สี่ ระดับด้วยกัน ช่องสำหรับเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี เชื่อมต่อได้ ตัวเกียร์ของเขานะคะ จะเป็นเกียร์แบบ manual อันนี้คือขับมันเลยนะสำหรับลูกค้านะคะที่ถนัดเกียร์ manual แล้วยิ่งขับต่างจังหวัดนะโอ้โหสบายเลยขับขึ้นเขาลงห้วยไปได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระบะที่ยกสูงแล้วนะคะ แล้วก็ตัวล้อนะล้อที่เอื้ออำนวยต่อการขับแบบสมบุกสมบันคันนี้ลูกค้าสบายนะคะ ออกรถคันนี้ไปใช้งานได้ยาวๆนะคะ เดี๋ยวเราสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว Nissan Navara นะคะ ตัว Black Edition สีแดงดำ สองจุดห้า อี ราคาตั้งขายคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หกหมื่น หกหมื่น เท่าไหร่ ขอดูอีกรอบลืม เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน อ่ะ ให้ดูเลยเดี๋ยวจะหาว่าโม้ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้น สำหรับใบนี้เรียกว่าเป็นใบสคบนะคะ ถ้ามีการลงมาตรวจของสคบเนี่ย ถ้าไม่มีใบนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะ ใบนี้แสดงว่าเป็นใบที่เชื่อถือได้นะคะ คันนี้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะคะ ผ่อนนะคะ คันนี้หากลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน ต้นๆนะคะแต่หากลูกค้าดาวนะคะ บอกเลยว่าคิดง่ายๆ ค่างวดนะคะ ผ่อนอาดาว ห้าหมื่น ค่างวดลดลงไป หนึ่งพัน ดาว หนึ่งแสน ค่างวดลดลงไป สองพัน แต่ลูกค้าฟรีดาวผ่อนคันนี้อยู่ที่ เก้าพัน นะคะ เครดิตดี เครดิตปกติ ฟรีดาวไปนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าติดต่อหาหนูเล็กด่วนนะคะ เบอร์ ศูนย์เก้าสามสามแปดเก้า สองแปดแปดแปด นะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์กันก่อนก็ได้นะคะ กลุ่มอาชีพนะคะ ยิ่งเป็นอาชีพค้าขายบอกเลยเดี๋ยวนี้ค้าขายออกรถง่ายมากนะคะ ง่ายมากๆเลยนะ เพียงแค่ให้เจ้าหน้าที่สามารถลงตรวจสอบพื้นที่ได้ว่าลูกค้าทำอาชีพนั้นจริงเท่านั้นพอนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพเลยนะ ขอให้อาชีพนั้นมีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนพอแล้วนะคะสำหรับดอกเบี้ยนะคะคันนี้เนื่องจากว่าเป็นรถกระบะนะคะรถกระบะเป็นตัวแคปเนี่ยดอกเบี้ยจะสูงกว่ารถเก๋งนิดนึงนะคะ แต่ไม่ถึงกับสูงมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปวิดีโอของหนูเล็กสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ